สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเราก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแม่ดาก็อาบน้ำแต่งตัวออกมาทำภารกิจทางด้านหน้านะคะ ว่าจะมาเปิดประตูนะคะ แต่น้องปุ๊เปิดประตูให้แล้วนะคะ
ปูถนนใหม่ ดีใจมากเลยดีใจ
เอ้าเสียงอะไรน่ะ
ได้ถนนใหม่แล้ว
อะไรแอนอะไรอะไร
ดีใจมากเลยได้ถนนใหม่ป้าดา
ฮะ
มาดูเร็ว
โอ้โห เอาเมื่อวานนี้ยัง
เอฟซีมางานบวงสรวงปีนี้น่ะไม่ต้องมีฝุ่นไม่ต้องมีหลุมไม่ต้องมีอะไรแล้ว
เอาเมื่อวานนี้ครึ่งเดียว
เมื่อวานนี้เมื่อวานเนี้ย เขาเทครึ่งหนึ่ง
เออ
เออเต็มหมดแล้ว
แล้ว แล้วเขาเทตอนไหนนี่
เทตอนที่เราไปเกี่ยวข้าว
อ๋อเมื่อวานนี้เราไปเกี่ยวข้าวเนาะ
เราเกี่ยวข้าวถึงเกือบ หนึ่งทุ่มเลยเมื่อวานนี้
ไม่ตอนตอนที่เรามาอัปเดตนะตอนเช้าเนาะ
ใช่
ตอนที่เรามาอัปเดตตอนเช้ามันได้แค่ครึ่งเดียว
ได้แค่ครึ่งเดียว อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอ อ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่พอเราไปเกี่ยวข้าววันเดียวกลับมา
โอ้โห ตื่นเต้นเลยเอฟ
โอ้โห
ซี นะจริงนะดูสวยมากเลยป้าดาดู เนี่ยนะมาดูวิวตรงนี้นี่
อืม โอ้รถวิ่งแบบสะดวกสบาย
โอ้โหไม่เป็นไรก็อุ้ยเห็นไหมดูเขาวิ่งสบายมากขึ้น เห็นไหมเด็กนักเรียนวิ่งยิ้มเลยฮะยิ้มเลยโอ้โหดูโอ้โห ดู เขาเรียกว่าลด
เออ
ย่นระยะเวลาของของจากการที่แต่ก่อนเนาะ
เขาทำงาน
มีหลุมมีฝุ่นอะไรเงี้ย
เขาทำงานไวมากเนาะ
ใช่ทำงานไวมากเลย
เพราะว่า เห็นแค่ครึ่งเดียวอ้าวทีนี้มัน
นู่น
สุดสายแล้ว
ไปถึงนู่น เดี๋ยวพาป้าดาไปนู่นเลย
แต่ ไม่พูดถึงว่าสี่แยกนะ
ไป ป้าดา คอยจะพาเจ้าไปเบิ้งเงินพุ่น มา
ไอ้ตอนแรกสี่แยกยังไม่เจริญเนาะ
อืม เออ
แต่เดี๋ยวนี้สี่แยกจะหลงแล้วนะไปน่ะ
หลงแล้ว
โอ้สี่แยกมันเจริญมีไฟมีอะไร
มา
น้ำไหลไฟสว่างนะคะหนทางดีนะคะ
ป้าดา ป้าดาป้า เดี๋ยวคอยจะพาเจ้าไปถึงนู่น
หนทางลาดยางมาต้อยบ้านป่าบ้านดอยก็ไฟฟ้ามาถึงนะคะ
เร็วเร็วเร็ว มามามา
โอ้โหไปไหนไปเบิ้งไหน
นู่น นี่ไปอัปเดตถึงนู่นเลย
อ๋อ
นี่นั่งได้ข้างล่างนั่งได้
นั่งได้ข้างหน้าบ่
เออดูเจ้าจะนั่งข้างหลัง
อ่ะเดี๋ยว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 จะขึ้นรถตุ๊กตุ๊กนะคะบรรทุกลักนะคะ
ทุกคน เออ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกปลานี่แหละ
อ่าบรรทุกลักนะคะ เอฟ ซี บรรทุกเงินทองเราแพ้น้ำหอมในเอฟ
ได้รุ่นนี้รุ่นนี้นั่งได้
ซี นะมานั่งเอานะคะ
เออไป
จะไป เราจะไปสี่แยกหรือจะไปสามแยกกันดี
โอ้เราจะไปทางนี้ก่อน
อ๋อไปสาบัว
เออเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว พาป้าดาไปดูถนนใหม่
โอ
เนี่ยป้าสวยมากเลยโอ
้ ทีนี้การสัญจรนะคะ
้ย อุ้ย
ไปดูสิ
อุ้ยมันมันมันลดเวลาเยอะเลยนะ
เออ
เออนะ
สุดแล้วเอ็นตกหลุมตกหลุมตกหลุม
โอ้สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วโอ้ เอาเดี๋ยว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 เขายังไม่ได้เทเดี๋ยววันนี้เขามาเทอีกนี่เห็นไหมเขาขีดเส้น
กลับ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  เออ นั่นแหละไป
อ่าโอเคปะ
อ๋อสลับ
เห็นไหมเห็นไหมเขายังขีดเส้นอยู่
เออ
นี่มาถึงตรงนี้แล้วเขาเทครึ่งหนึ่ง
ก็เขาแค่ ก็แค่วันเดียวเนาะเออ
เนี่ยเขาเทครึ่งหนึ่งนี่
เออ
นี่เห็นไหมเขาเริ่มเทครึ่งหนึ่งแล้ว
เออครึ่งหนึ่ง
เอ อ
โอ้ยตกตกหลุมรักเข้าเต็มเต็ม
ตอน
โอ้ครั้งแรกนะที่เรานั่งตุ๊กตุ๊กนะ
เออเดี๋ยวจะพาไปถึงนู่น แล้วก็กลับมา นี่ เดี๋ยวเขาจะมาต่อตรงนี้
อ๋อ
นี่ตรงช่วงรอยต่อนี่
วันนี้ก็คงจะเลยห้วยน้ำเที่ยงเนาะ
เออ เห็นไหมนี่
วันนี้ก็คงจะเลยห้วยน้ำเที่ยงนะวันนี้
ใช่แถวไปทางสะพานเนาะ
อืม
โอ้โห แบบสะดวกสบายมากเลยเนี่ย โอ
เอาเราไปถึง้ เราไปถึงสี่แยกเลยไหมเราจะได้ซื้อกับข้าว
เออ เออ ดูลูกสาว น้องฟาง น้องฟางไปโรงเรียน โอ้ย ขี่สบายมากเลยทุกคน เอ๊ะน้องฟางเขาจะรู้ไหมว่าแม่ขี่ตามเขาอยู่
พาเอฟ ซี พา เอฟ ซี ขับรถชมวิวนะคะ เนี่ยเขาเกี่ยวข้าวกันแล้วเนี่ย
มาได้ดู เอ๊ ยอดมากยอดมาก
ชมวิวนะ เอฟ ซี นะ
แบบแบบขี่สบายเลยอ่ะ สบายเลย
โอ้เขาอัดเฟืองแล้ว
โอ้อัด
โอ้เขาอัดฟางแล้วนี่
อัดเครื่องแล้ว โอ้
โอ้
โอ้เขาอัดเครื่องข้าวแล้วเนี่ยเอฟ
เกี่ยวข้าวแล้วอัดฟางแล้วเนี่ย
ซี อัดฟางแล้วเนี่ยอ๋อต่อไปเราต้องอัดอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
เออนี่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  พอดีเลย ไปกับมาแปดนาทีพอดี มันไม่มีใครมาอัปเดตนะเราอัปเดตก่อน โอ้สบายเลยตัวนี้ ไม่ต้องกลัวฝุ่นแล้ว
โอ้เราก็สัญจรไปมาสะดวกเลยเนาะ
เออต่อไปเนี่ยรอลุ้นแค่ว่าเขาจะใส่ไฟตรงหน้าองค์ปู่ไหม
โอ้
นะไฟตรงถนนน่ะเนาะ
เออ
เออ
โอ้ไฟมาถึงนี่แล้วเนาะนี่
เออ
นี่ไงเสาไฟสุดท้ายนี่
เออนี่แหละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงหลวงปู่แล้ว
อ่า ไม่แน่นะถ้ามีถนนแบบนี้นะจะมีไฟแล้ว
เออ
เออ โอ้แต่ก่อนตรงนี้หลุมเยอะมากเลยตรงเนี้ย
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วขี่ขี่สบายเลย
ย
พาประดา
แล้วเราไปซื้อไก่ย่างด้วยไหม อ้าวหิวข้าวแล้วเนาะ
โอ้ยอยู่ข้าวแล้วไปซื้อไก่ย่าง
ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างกินกันค่ะ เองก็น้ำเต้าหู้ไป
เนี่ยสุดแล้ว สุดแล้วนะถึงตรงนี้สุดแล้ว
เหรอ
เออ
อ๋อ
เอ๊ะเราว่าเราจะออกมาซื้ออะไรเหมือนกันนะแต่ลืมแล้ว
ไปไปไปให้ไปให้ถึงร้านร้านก่อนไปให้ถึงร้านก่อนเดี๋ยวจะนึกได้
ลืมแล้วว่าจะเท่าไหร่ เออแล้วแหละถึงว่าอยู่นี่ เอฟ ซี สุดแล้วจะสุดถนนแล้วเนี่ยโอ้โหสัญจรสะดวกดีมากเลย
ไม่ เอฟ เอฟ พีส่วนมาก เอฟ ซี จะหลงตรงนี้แหละตรงซอยทางเข้านี่แหละ
เออ แต่มัน
พอมาถึงจำปาดงก็เลี้ยวซ้ายเลยนะ
เออ มันจะมีป้ายมันมันจะมีป้ายบอกเราเออว่าไปตรงบ้านห้วยน้ำเที่ยง
เออนี่แหละเอฟ
นะนี่เอฟ
ซี จะหลงจะงงตรงนี้แหละ
ซีทุกท่านคะ นี่ถึงแล้วสิ้นสุดการถนนตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะไป
ไปไป ไปพาค่อยไปซื้อไก่ย่างก่อน
อ่าไปซื้อกันโอ้ยตากข้าวนะคะ
เต็มเลย
นี่นะคะได้แล้ว
เดี๋ยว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 ป้าดามันย้อนแสงเลย
ฮะ เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเจ้าก่อน
เออ
พอดีมาอัปเดตถนนนะแล้วก็เลยเลยมา
เลยมาซื้อกับข้าวนะคะ
พาป้าดามาซื้อไก่นะ
อ่า
เผื่อมีบุญกินด้วยใช่ไหมป้าดา
ฮะ
เผื่อมีบุญกินด้วยเนาะ
เออ
มาซื้อ
เลือกเลือกเลย
มาซื้อ
ปลาดุก
ครับ
มาซื้อไก่
ก็มีนะคะ เอาไก่ไปไม้หนึ่งตับไก่แล้วก็ เอา
โอ้ยเขามีข้าวหลามด้วย
เออมีข้าวหลามด้วย
ข้าวหลาม
อุ้ยมีซุปหน่อไม้นะ
เออเอาข้าวหลามอันนี้อะไรคะมีกะทิป่ะ
มีกะทิครับ
มี
โอ้
ผม
กะทิเออ
ยถูกใจน้องเฟิร์นเลยมีกะทิ
นั่นแหละ
ครับ
เออน้องเฟิร์นก็ชอบมากินอยู่
เนี่ยเราก็มาซื้อกับข้าวนะคะ
เอออ่ะ
นี่หมกไก่ครับ
หมกไก่
อืม
มี
นี่ซุปหน่อไม้ใส่งา
อันนี้หมูปิ้งป่ะ
มีซุปหน่อไม้มีน้ำเต้าหู้
อันนี้ก็ไก่เหมือนกันครับเนื้อหนัง
อ๋ออ่ะซื้อไป
ครับ ไม้ละสิบครับผมสามสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยบาทพอดี
มา ซื้อกับข้าว
โอ้หนึ่งร้อยบาทพอดีเราออกมาข้างนอกเราได้จ่ายแล้วหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม้ละสิบครับ
อย่าลืมไปงานบวงสรวงเด้อค่ะวันที่สิบนะคะมีงานบวงสรวงเด้อ
วันที่
วันที่สิบธันวาจ้า
อ๋อ
มีโรงทงโรงทานอะไรเด้อค่ะ
เอา
ค่ะ
เอาข้าวเหนียวสิบบาทจ้ะ
กลางคืนก็มีเอ่อเขาเรียกว่าการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาข้าวเหนียวสิบบาท
อ่ะของหนูเสร็จแล้ว จ่ายเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
จ้า นี่ค่ะ เอฟ ซี ได้กับข้าวให้ลูกแล้ว นี่นะคะกับข้าวให้ลูก
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
ครับผม
แอนแอนว่าซุปหน่อไม้น่าจะอร่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวให้ป้าดาเลือก อะไรนะ
ซุปหน่อไม้น่าจะอร่อยไหม
อะไรนะ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้โอ้
อืม
คอยกินเจคอยไปกินเหมือนเจ้า
เออนี่ไงนี่เจ
นี่ผัดหมี่
บอบอ
ไม่ได้
ครับ
คอยคอยซื้อคอยทำน้ำพริกแล้ว
อืม อุ้ยข้าวต้มข้าวหลามก็น่าจะอร่อยนี่ซุปหน่อไม้นี่
ครับข้าวหลามเพื่อนก็เอาแล้วเมื่อกี้
เออ พอดีพอดีมาอัปเดตถนนใหม่
จ้า
อ่าถนนใหม่แล้ว
ก็เลยแวะมาซื้อ ของค่อยเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
ก็เลยป้าดาก็เลยให้เลยมาซื้อกับข้าวเลยนะคะ
สี่สิบครับเอ้ยห้าสิบบาทห้าสิบบาทครับผม
ค่ะ แล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ
จ้าเดี๋ยวให้กินข้าวกันเลย เพราะว่าค่อยซื้อมาเนี่ยซื้อไอ้นั่น
เออ
อันนี้หมกยังคะนี่
อันนี้หมกไก่ครับหมกไก่ใส่ปีสิบห้าบาท
เป็นแต่แซ่บอยู่แล้วนะหมกไก่ใส่ปีนะ
อืม เออเจ้าก็ซื้อสักห่อไปไหม
เอาไปลองสักห่อครับสิบห้าบาท
เอาลองสักห่อหนึ่งนะ
ครับผมมาเลยครับ
น่าจะอร่อยนะ แต่ถ้าใบตองสุกๆมันจะหอมนะหรือใส่นี่ก็ได้
ใช่อ๋อใส่ด้วยกันครับผม
มันจะได้ประหยัดถุง
ครับ ทอนห้าบาทครับครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้กับข้าวแล้วนะคะค่ะ เอฟ ซี อัปเดตถนนได้มาซื้อกับข้าวเลยนะคะ กลับกันค่ะ สวัสดีค่ะ